ไข่ดาวดำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน
จงรัก จงหลง จงกด subscribe
ทุกคนค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาใช้ชีวิต
แบทแมนมนุษย์ค้างคืน
ใช้ชีวิต
เหม็นจังวะ เฮ้ยอะไรใส่
สี ดำ มืดไหมล่ะ
ภารกิจในวันนี้ของเรานะคะก็คือ ไม่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะคะ เราต้องหามากินให้ได้นะคะทุกคน ภารกิจแรกคืออันนี้ มาดูกันนะคะทุกคนว่าเขากะทะมื้อเช้าจะต้องกินอะไร ใครเลือกก่อน
ฉันเลือกก่อน ผมจะเลือก เบอร์ สิบห้า เบอร์สิบห้าก็คือ ผมจะเลือกเบอร์สิบเอ็ด
ไม่ได้ เป็นไฟดำนะทุกคน ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมันจะทำยังไง เพราะว่าปกติเป็นไฟมันต้องใช้แบบว่ามันฝรั่งอะทุกคนในการเอาไปทอดอะ
มันไม่มีหรอกสีดำเป็นไปไม่ได้
มันทำไม่ได้ค่ะ ตาเขาว่าง สีที่เขาจะเลือกนะคือเบอร์สาม เบอร์สามก็คือ ครัวซองดำทุกคนคิดว่าไม่ยาก น่าจะมีขายอยู่แหละ ไปแหละ
เฟรนช์ฟราย สีดำ ทำไงให้มันดำวะสีผสมอาหารก็ไม่น่าติด ผมรู้ละ วิธีทำให้เฟรนช์ฟรายดำมันมีอยู่แค่วิธีเดียว
เสียงหลง
การทำให้เฟรนช์ฟรายสีดำเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมันคือเรื่องที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติแต่คนเรามักจะมองข้ามผมใช้วิธีการทอดแบบธรรมชาติให้มันกลายเป็นสีดำทันที เฮ้ยมันลื่นนะทุกคนเราจะปล่อยเฟรนช์ฟรายไว้อย่างนี้ทอดที่ไฟแรงสูงเป็นเวลาสองชั่วโมง
พี่ต้องกินด้วยนะ
ฮะ
ก็มื้อเช้าพี่อะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ออกไปซื้อครัวซองนะ พอดีมันมีขายที่ร้านคาเฟ่นะคะทุกคนเลยรอดเลย อันแรกป่ะไปลองกินดีกว่าว่าครัวซองสีดำเนี่ยมันจะรสชาติยังไง
คาเฟ่ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะ
จริงเหรอเราต้องไปกินในโรงพยาบาลเลยเหรอ ทุกคนเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วนะ ไม่คิดว่าจะมีของกินเยอะมาก ใช่ไหม นี่ ดำมากอ้าวคนขายไม่อยู่
รออะไรอะพี่หยิบเลย
หยิบเลยเหรอ
อืมเนื่องจากวิธีทอดธรรมชาติมันอาจจะใช้เวลานานเกินไปจะไม่ทันมื้อเช้าของเรา เราจะมีวิธีธรรมชาติกว่าที่เร่งปฏิกิริยาให้มันดำเร็วขึ้นได้ เผามันเฮ้ยตอนนี้เดียวสะกิดนิดเดียวดำเลยดำด้วยความรวดเร็วครับทุกคนวิธีนี้ธรรมชาติมากธรรมชาติลงโทษกูแล้ว กลิ่นไหม้กลิ่นไหม้ เดี๋ยวมะเร็งเฮ้ยติดไฟด้วย นี่คือสุดยอดเป็นไฟดำที่ร้อนแรงที่สุดในโลกมันยังดำไม่พอดำให้ทุกอัน น่าจะไม่เป็นไรใช่ไหม ดำเลยไหม จานกูจะไม่เป็นไรจริงวะ รู้สึกว่าจานมันเริ่มมีสีแปลกๆแล้ว ชีวิต จานกูเหลืองเลย และนี่ก็คือเฟรนช์ฟรายสีดำมื้อเช้าของเรา แล้วไงก็ต้องกินมันเนี่ย
กินดิพี่
วิธีดับไฟที่ชาญฉลาดเลยครับเราหาอะไรมาทำให้แบบว่าออกซิเจนมันหาย เห็นไหมออกซิเจนหายเรียบร้อยครับผม เป็นไง เราจะเอาชิ้นดำๆนะฮะ โอ้โห แค่กูจิ้มมันยังจิ้มไม่ได้เลยมันแหลกเป็นเถ้าธุลีถ่าน เหี้ยแหลกของไหน ปาดลิ้นคันลิ้นขมลิ้นอย่าทำตามนะคนผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ก่อเกิดโรคมะเร็งอย่างรุนแรงเมื่อกี้ผมไม่ได้กลืนนะผมคายแล้วคนว่ามันมันขมที่หายเลย
ครัวซองสีดำนะคะ เขาบอกว่าทำมาจาก charcoal นะ
ตึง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 หัวซองสีดำ
อุ้ยหอมมากเลย เขาบอกว่ารสชาติเหมือน butter นะทุกคน เหมือนเนยเค็มทุกคนอร่อยมาก อืมอร่อยอะไม่คุ้นเลย ดำไปหมดเลยอ่ะ
ซองสีดำตึงตึงตึง ทำให้ฉันกลัวตึงตึงตึง
ทุกคนเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น หลังจากที่เราไปล่าผีมาค่ะเล่าเล่าเลยเล่าเลย
คือผมสังเกตนะทุกคนมันเกิดเรื่องนี้สองรอบละครั้งที่แล้วรอบนึงแบบผมลงรถไปปุ๊บอยู่ดีผมขึ้นมาเก้าอี้ผม
อืม
มันก็แบบไปปรับแบบเป็นแบบนอนสุดเลยอะอย่างเงี้ยทุกครั้งที่แบบขึ้นรถมามันจะกลายเป็นอย่างนี้ตลอดแต่คือผมไม่เคยนอนขนาดนี้ผมนั่งตลอดแบบเอนก็เอนนิดนึง
อืม
มันลงไปสุดตลอดเลยเว้ยผมแปลกใจมากแล้ววันเนี้ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้อีกรอบนึงผมว่าแบบทำไมมันก้มอีกแล้ววะหรือเก้าอี้มันพัง
ทุกค
หลังจากที่ทำคลิปวันนั้นอะ
พ่อรถไปทำบุญปะเนี่ย
น่าจะสิ
เมื่อกลางวันมาถึงแล้วทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะเราจะโยนปิงปองเข้าไปในนี้และทุกอันในนี้นะคะทุกคนก็จะมีรูปอาหารอยู่
โยนยังไงให้ลงก่อนที่มันลงง่ายเลยไงฮึบ ฮึบ
ฮะ
ฮึบ
ลงแล้ว
ไก่ตุ๋ยดำ
ไก่สีดำคืออะไรแล้วแกจะไปหาไก่สีดำมาจากไหนไอ้ของแกมันยากทุกอันเลยนะ
แกตรงใจไปทำไม่ได้สิ
มาดูเขาดีกว่าทุกคนว่ามื้อกลางวันเขาจะได้กินอะไร เฮ้ย
อ่ะหมดแล้วอดกิน
ลงแล้วทุกคน
ในที่สุดกูก็ไม่ต้องยืนตากแดดรอแล้ว
นิ่งเลย
ไข่ดาว สีดำ
ทำไง
ดำตรงกลางไม่ใช่ดำที่ขาว
ไข่ดาวจะออกมาเป็นดำได้ไงทุกคนไข่ดาวไข่มันก็ต้องออกมาเป็นสีแบบสีส้มป่ะใครจะไปเปลี่ยนไข่ได้วะหรือว่า
อย่าเป็นขาวแหละ
Yeah, boy.
ขาวจั๊วเลย
ไข่ดาวดำเขาคิดอะไรไม่ออกเลยทุกคนนอกจากวิธีนะแต่ไม่รู้มันจะสำเร็จไหมนะเริ่มแรกนะคะทุกคนแล้วก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะผสมกับอันนี้มันคือโซเดียมอัลจิเนตค่ะทุกคนกับแคลเซียมแลคเตตใส่สารอย่างละหนึ่งช้อน เชอะ แล้วเราก็คนทุกอย่างค่ะให้เข้ากัน อุ้ยมันไม่ละลายอ่ะมันเป็นก้อนอ่ะเนี่ยแต่ว่าอีกสารหนึ่งก็คือละลายนะคะ ก็เขาคิดว่าเราต้องให้มันละลายก่อนนะทุกคนสงสัยต้องไปปั่นแล้วล่ะปรื๊ด ไประหว่างที่เรากำลังรอน้องตัวนี้ใสนะทุกคนเพราะว่าเราไปปั่นมาเราก็จะมาทำสีดำกันค่ะเขาก็จะใช้ผงโกโก้นะทุกคนใส่ลงไปเลยเชอะ แต่ผงโกโก้มันไม่ดำไงทุกคนใส่สีดำลงไปต่อมานะทุกคนเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทุกคนรู้ป่าวว่าสีดำในทศวรรษหนึ่งนะคะทุกคนเป็นสีที่แพงมากคนรวยเท่านั้นอะถึงจะได้ใช้ก็คือทศวรรษที่สิบสี่ซึ่งสีดำในสมัยนั้นนะคะที่แพงอะก็เพราะว่าเทคโนโลยีทำให้เสื้อผ้ากลายเป็นสีดำเข้มอะมันทำยากมากทุกคนมันก็เลยราคาสูงนะคะเพราะว่าปกติอะเวลาทำเสื้อสีดำมันจะกลายเป็นสีดำแบบไม่ได้เข้มแบบเข้มจัดแต่ว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะทุกคนมันก็เลยทำให้ราคาของสีดำพุ่งสูงและคนรวยเท่านั้นก็เลยซื้อได้ค่ะแต่สมัยเนี้ยใครก็ใช้ได้แล้วเราก็มาทำไข่ขาวกันค่ะทุกคนเริ่มแรกนะคะเราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนเพราะเราสามารถใช้ได้แค่ไข่ขาวเท่านั้นโอ้ยไข่ไม่แตกก็พอ อุ้ย มีเลือดอ่ะ อ้า เฮ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน กัน ความคม ทุกคนตอนนี้ทุกอย่างเซ็ตตัวแล้วเราจะใส่สีดำในโซเดียมอัลจิเนตเลยโชะ แล้วก็คนจนกว่ามันจะหนืด เฮ้ยทุกคนมันเป็นสีดำแบบเข้มข้นเลยอ่ะนี่ทุกคนมันจะได้เป็นน้ำดำๆอย่างนี้ โคตรเข้มข้น แค่นี้เลยค่ะเราก็จะเอาน้องนะคะไปใส่กับอีกสารหนึ่งแล้วมันก็จะกลายเป็นไข่ดำตักน้องสีดำลงไปแล้วเราก็จะไปใส่ในอีกน้ำที่เราผสมกับสารอะไรไม่รู้เอาไว้ เบามือ ค่อยๆเท แข็งก่อนนะทุกคน อ้าว ไม่เป็นงั้น เดี๋ยวเขาจะเทให้เร็วขึ้นนะ เชอะ อ้า เละ ขออีกรอบนะทุกคนโชะ อันนี้ก็ ลงเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนไข่หนืดอ่ะแล้วเราก็ไปใส่น้ำ สะอาด แตกก่อน น้ำเปล่า อุ้ยน้ำเปล่าตื้นไปอ่ะ ไปเลยลูก ไปเลยลูก เร็ว มาเลยลูก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่าได้ ถ้าแตกนะเพราะไข่ใหม่อะเนี่ย เออความ balance ไหน ทำไมไข่ดำมันเล็กขนาดนั้นไข่ดาวดำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่ค่อยเหมือนที่คิดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าผ่านนะคะมาลองชิมดีกว่า ทุกคนพยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะเขาก็เลยเปลี่ยนเอาอันเล็กมาไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่อันใหญ่อะแต่ว่าใหญ่ไม่แข็งแรงค่ะ แตกไปแล้ว ทุกคนคะตอนนี้เขาได้ทำการทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ใหญ่มากเหมือนไข่ต้มเลยทุกคนไม่ใช่ไข่ดาวแล้ว เขาจะลองหั่นเจาะมันนะ มันจะไหลไหมไข่ดาวดำเอาไหมไข่ ไข่ดาวดำ อย่างนี้ไม่ยอมแตกไข่ดาวดำชอบ ว้าว กินได้ปะวะ รสชาติแปลกมาก มันหนืดหนืดเมือกเมือกจืดจืดอ่ะมีขมขมนิดๆของ charcoal ด้วยทุกคน เมนูดำอันนี้ ไม่รอดค่ะทุกคน ทุกคนกว่าจะได้คือครัวเราพังมากนะคะตอนนี้
ผมได้ข่าวมาว่าร้านแห่งนี้ขายทุกอย่างที่เป็นสีดำมีหลายอย่างที่แปลกๆมากไม่ว่าจะเป็นไก่ดำเป็ดดำหมูดำแม้กระทั่งเสือดำเขาก็ขาย ให้ผมนั่งตรงนี้เหรอครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย มีไก่ดำใช่ไหม เสือดำก็มี ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไก่ดำนี่ไปทำอะไรได้บ้างครับตุ๋ยยาจีนอย่างเดียวเหรอ ใช่ด้วยตุ๋ยยาจีนตุ๋นมันคือตุ๋นยาจีนไม่มีใครแก้ให้เลยนะทำไมไก่ถึงสีดำอะฮะแบบทาสีเหรอ พ่นสี
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ ไก่ไหม ย่างจนไหม
จนมันเป็นสีดำนะไม่ใช่พ่นสีหรือว่าอะไรไม่ใช่ไม่
อ๋อคือซื้อมาจากโรงงานเลยก็เป็นสีดำเลยเพราะโรงงานพ่นสีไปแล้ว
ใช่
สั่งไปแค่ไก่ดำเจ้าของร้านแถมมาให้เฉยก็ต้องขอโทษจริงๆครับเพราะที่ผมกินได้แค่ไก่ดำเพราะเราเป็น challenge นี่คือไก่ที่มันดำด้วยสายพันธุ์ของมันนะครับเป็นสายพันธุ์ธรรมชาตินะครับเขาบอกว่าลูกไก่ตัวเนี้ยโอ้โหดูดูดูมันจะมันเปื่อยว่ะ ยกมาที่คอขาดแน่ๆนะครับดูสิ คอจะหักเลยคอมันหักไปแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าไก่ด้วยนะครับคนรูปจริงๆมันตอนที่มันยังไม่ตายเป็นอย่างนี้ อ่ะขนมันสีดำนะแล้วผมไปอ่านเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าอวัยวะภายในก็ดำด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวหนังเนื้อกระเพาะอาหารลำไส้ทุกคนก็เห็นนะฮะมันดำทั้งตัวจริงดูเนื้อเขาดิ แล้วเราลองดูเนื้อเขาหน่อยดีกว่าเนื้อขาว ทำไมทำไมเนื้อขาวกูอ่านมามันดำไปไปบอกว่าไม่ใช่เหรอวะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่า เนื้อมันขาวนะครับทุกคน อาจจะเป็นส่วนที่แบบไม่โดนแดดที่สุด อุ้ย อร่อยว่ะ เนื้อมันไม่เหมือนไก่ทั่วไปทุกคนไม่ว่าแบบว่าเนื้อมันตึงแล้วก็ไม่เป็นก้อนแบบเหมือนไก่ที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะนี่เป็นแบบว่าตุ๋นสมุนไพรจีนนะครับกินแล้วดีต่อร่างกายนะครับ น่าจะทำให้ฟิตปึงปังดึงดังได้เลยจากคนที่แบบว่าเร็วมากเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หนักแบบหนึ่งนาทีเงี้ยกูจะกลายเป็นหนึ่งชั่วโมง ใช่ป่าวะ อืม รสชาติจะออกแนวจืดๆหน่อยอืมแต่ไก่เขามีความหอมว่ะมันเป็นแบบไม่เหมือนไก่ทั่วไปอ่ะบอกไม่ถูกเป็นไก่ที่เนื้อเหมือนปลาแต่ว่ามีความหนึบ
มื้อดึกในวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรสีดำแล้วมันจะยากลำบากขนาดไหนเพราะว่าทั้งวันของเขาช่างยากลำบากเหลือเกินทุกคนแกก่อนทุกครั้งเลยเหรอ แกไม่เคย lady first เลยใช่ไหม สามสองหนึ่ง ว้าย ได้อะไรอ่ะ ชึบ มันก็คือ จาจังเฮ้ยง่ายว่ะทุกคน
ต่อไป
เฮ้ย โอ้ยได้
เฮ้ย
โอ๊ยร้อนไม่ไหวแล้วนะ
ใส่กินไก่ดำปึ้งปัง
ไก่ดำไก่ดำทำไมคะ
เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วไม่แตก เฮ้ยเปลี่ยนอันเลย
เออ
อันนี้ เยลลี่สีดำ เยลลี่สีดำ เยลลี่สีดำมันอยู่มาตั้งแต่ปีสองศูนย์สองสองไม่มีใครกินเลยกินมันเย็นๆก็คือเยลลี่ชะเอมนะคน เหมือนมันจะเสียเลย อืม ไม่เคยกินเยลลี่อร่อยขนาดนี้มาก่อน อืม
มื้อเย็นแบ็คแบ็คในวันนี้ก็คือจาจังใส่ลงไปเลยดูเส้นมันน่าเหนียวนุ่มมากเลยเนาะใช่พี่แต่จริง มัน เนื่องจากว่าตอนกลางวันนะคะเขาได้กินไข่ดาวแล้วเขาตอนนี้เขาหิวมากคืออาหารของเขามันแบบน้อยนิดมาตลอดกว่าจะมาถึงอืดเลยโคตรเหนียว อือหือสนุกดีมากแต่ว่า มันไม่น่าแข็งขนาดเนี้ย ให้อิ่มท้องหน่อย เนี่ยแหละทุกคน วันสีดำของเรานะคะเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าโคตรดวงนะทุกคนว่าเราจะสุ่มได้อาหารชนิดไหนนะก็ถ้าใครอยากให้เราสองคนนะคะมาทำสุ่มกินแต่สีอะไรแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน บอกเลยวันนี้สีดำยากลำบากจริง
กินจนทุกอย่างในอวัยวะจะดำไปหมดแล้ว
อันไหนยากสุดเนาะแกวันนี้
ยากสุดก็คือเฟรนช์ฟรายดำไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำให้มันก็เลยต้องทำให้มันไหม้
เอาดีๆว่าแล้วควันเต็มบ้านเลยของเขานะคะทุกคนที่ยากสุดก็คือไข่ดาวดำทำจนครัวพังไปแล้วก็ได้ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่จะดำไหมล่ะ
subscribe อาจุมม่าด้วยนะคะก็ถ้าใครอยากให้เรามาทำอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝากโอป้าอาจุมม่ามีโม่ด้วยนะคะทุกคน
หรือว่าจะมีโอปป้าอาจุมม่ามีหม้อสีดำอ่ะ
เฮ้ย ทำรถอะไรอีกอันเนี่ย อ้าวคนขาย ไม่ได้ดิเดี๋ยวของเงินเขาหาย
ไม่ทราบว่าจะรับสองอันไหนครับ ไปเลย
แล้วเงินหายสวยเลย
ใหม่ Oppa and อาจุมม่ามีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ